复业防疫技术指南指出，防疫的重点区域为观众可能接触区域，
หลังจากที่ทางการของนครเซี่ยงไฮ้ได้ประกาศเปิดเมืองในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ทางสมาคมอุตสาหกรรมภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้
包括售取票机、售品售货区、自动贩卖机、
ได้กำหนดมาตรการค่ะมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขภาพเพื่อให้การกลับมาให้บริการอีกครั้งของโรงหนัง
公共区域座椅、入口闸机、卫生间等，
สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ชมได้
宜每日不少于5次擦洗消毒。
โดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสมาคมอุตสาหกรรมภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้ได้นำผู้สื่อข่าวเข้าชมระบบการป้องกันการระบาดของเชื้อโรคในโรงหนัง
为预留出充分时间进行影厅清洁与消毒，影片的排片应延长成片间隔，以不少于20 分钟为宜。
โดยมาตรการที่โรงหนังทุกแห่งในเซี่ยงไฮ้ต้องปฏิบัติตามค่ะนอกจากจะวัดไข้แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยให้กับผู้ชมและพนักงาน
为督促影院影人以最佳状态为观众创造安全安心的观影环境，
ก็ต้องฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ
上海市电影发行放映行业协会将适时进行抽查。
ที่มีการสัมผัสบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ ประตูทางเข้าห้องน้ำถังขยะ
据了解，在2月底，北京也发布过类似指引，
โดยต้องฆ่าเชื้อไม่น้อยกว่า 5 ครั้งต่อวันค่ะ
对于电影放映场所复工复业
โดยเฉพาะเครื่องขายตั๋วนะคะต้องฆ่าเชื้อทุกชั่วโมง
和影视剧组复工提出了明确要求，
ส่วนแว่นตา 3 มิติต้องฆ่าเชื้อทุกครั้ง
包括售取票机、售品售货区、
รวมถึงรณรงค์ให้ผู้ชมค่ะนำแว่นตา
自动贩卖机、
3 มิติมาเองด้วย
公共区域座椅、
นอกจากนี้นะคะยังทำการฆ่าเชื้อในระบบปรับอากาศทุกครั้งทั้งก่อนและหลังการฉายหนังไม่น้อยกว่า 20 นาทีเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ชมในรอบต่อไปด้วยค่ะ
入口闸机、卫生间等，宜每日不少于5 次擦洗消毒。为预留出充分时间进行影厅清洁与消毒，影片的排片应。